สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับ เฟสสามนะครับ ว่าจะมีการขยายต่ออย่างไรเมื่อไหร่ จะเป็นไปได้ไหมนะครับ เอ่อ ตอนนี้กระทรวงการคลังนะครับ ก็อยู่ระหว่างหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ถึงความเป็นไปได้ในโครงการคนละครึ่ง ที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ว่าจะขยายต่อเฟสสาม ซึ่งคลังนะครับกำลังพิจารณานะครับว่าคนที่สมควรจะได้รับสิทธิ์ควรอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่นะฮะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมนี่อยู่ที่ สิบห้า ล้านคน จะได้รับสิทธิ์ความช่วยเหลือแบบต่อเนื่องเลย แบบอัตโนมัติเลยหรือไม่นะครับ หรือต้องเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ รวมถึงอาจจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนในปีที่แล้วครับ ตลอดจนวงเงินที่จะให้ต่อรายควรเป็นเท่าไหร่นะฮะ โดยหากต้องการให้ทั้ง สามสิบ ล้านคนเท่ากับโครงการเราชนะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ และจะมีเพียงพอหรือไม่อย่างไรนะฮะ ยังสรุปไม่ได้นะครับ จำนวนคนที่ได้รับสิทธินั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ได้สรุปนะครับ เบื้องต้นนะครับ คาดว่าดำเนินโครงการในเฟสสามเนี่ยนะ อาจจะต้องใช้วงเงินช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมากกว่าเฟสที่สองนะครับ ที่รัฐบาลเติมเพิ่มให้คนละ ห้าร้อย บาท แต่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดว่าจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ เพราะหากจะช่วยเหลือคนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท นาน สาม เดือนนี่ก็ต้องพิจารณางบประมาณที่เหลืออยู่นะครับ ว่ามีเพียงพอหรือไม่ ซึ่งขณะนี้งบประมาณที่นำมาใช้เงินเยียวยาประชาชน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะฮะ จากกรอบวงเงินกู้ที่ใช้ไปเกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับความแตกต่างของโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ จะต่างจากคนละครึ่งเฟสแรกและเฟสสองนะครับ คือในเฟสสามนะครับ รัฐจะปรับเงื่อนไขให้ใช้จ่ายได้ทั้งซื้อสินค้าและบริการนะครับ เช่น การใช้จ่ายเพื่อค่าขนส่งสาธารณะ ส่วนความจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสาม เพราะรัฐต้องการเห็นแรงกระตุ้นของเศรษฐกิจ ที่อยู่ในช่วงของการฟื้นฟู ซึ่งโครงการคนละครึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่กระจายไปในทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะ เพิ่มรายได้ให้กับ ร้านค้าขนาดเล็กนะฮะที่เข้าร่วมโครงการแล้วเกือบ สอง ล้านรายด้วยกัน อีกทั้ง เป็นการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายนะครับ ส่วนแหล่งเงินที่จะใช้ในโครงการเฟสสามนี้นะฮะ จะมาจากพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทหรือไม่นั้น นายกฤษดากล่าวว่ากระทรวงการคลังกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะฮะ ทั้งนี้ ปัจจุบันเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนั้นนะฮะในส่วนของที่ใช้เยียวยาประชาชน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะฮะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ส่วนที่กันไว้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กันไว้ก็ สี่แสนล้านบาท ปัจจุบันนะครับก็ เหลืออยู่ราว สองแสนล้านบาท ก็สามารถ โยกมาใช้ในโครงการเยียวยาประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ได้นะครับ ส่วนเงินที่กันไว้เพื่อการสาธารณสุขนะฮะทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้น ปัจจุบันได้ใช้ออกไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เอ่อหนึ่งโครงการ คนละครึ่งที่ผ่านมานะรัฐบาล ได้ใช้เงินประมาณราว ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะในการช่วยเหลือ โดยให้วงเงินใช้จ่ายรายละ สามพันห้าร้อย บาทจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ล้านคนนะฮะจำนวนนี้เป็นโครงการคนละครึ่ง เฟสสอง สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งจ่ายให้ประชาชน ห้า ล้านคน รายละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ และเพิ่มเติม สำหรับเฟส ที่หนึ่ง อีกรายละ ห้าร้อย บาทนะฮะโดยโครงการนี้จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นี้นะครับ ก็ยังไงก็รอลุ้นเฟสสามกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เราจะนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.